สวัสดีครับสำหรับวันพุธสุดชิลวันนี้นะครับ เราก็มาอัปเดตข่าวคราวกันเช่นเคยครับผมสำหรับข่าวแรกวันนี้นะครับอาเตต้าเนี่ยโดนแฟนบอลล้อครับหลังคว้ารางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมนะครับผมภายหลังที่มิเกลอาเตต้าครับกุนซือมือฉมังอาร์เซนอลเนี่ยได้รับรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำพรีเมียร์ลีกในงาน Global Soccer Award ครับก็โดนแฟนบอลในแอปพลิเคชัน X เนี่ยคอมเมนต์ข้อความหยอกล้อนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเชิงลบที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะในทำนองสงสัยในรางวัลที่อาเตต้าได้นะครับเนื่องจากอาร์เซนอลปีนี้ไม่ได้ชนะรายการอะไรเลยนะครับแถมยังจบอันดับที่ 2 ของพรีเมียร์ลีกชนิดที่ว่าขับเคี่ยวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ยันแมตช์สุดท้ายนั่นเองนะฮะ แฟนบอลบางส่วนเนี่ยก็ยังบอกว่าอาร์เตต้าได้รางวัลนี้จากความเห็นใจของงานนี้นะครับทั้งที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและทำทีมได้คะแนนมากกว่าแถมยังสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูได้มากกว่าดีกว่าในทุกมิตินะฮะ และเราก็รู้ว่านี่คือรางวัลปลอบใจมิเกลอาร์เตต้าก็แค่นั้นนะครับผมอันนี้ก็ เป็นการหยอกล้อที่ค่อนข้างแรงเลยนะครับจากแฟนบอลในโลกออนไลน์นะ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยการที่มิเกลอาร์เตต้าได้รางวัลนี้เนี่ยก็ดูไม่ใช่เรื่องแปลกนะเพราะว่าปีนี้ฟอร์มของอาร์เซนอลนะก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับคือ ฟอร์มโคตรดีอ่ะคือเสียอย่างเดียวที่อาจจะมีบางนัดนะครับที่ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้นะเหมือนอย่างในการเจอกับ แอสตันวิลล่าเนี่ยก็แพ้ทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับมันก็ เสียดายในบางแมตช์แค่นั้นเองนะครับในขณะที่ผู้เล่นของอาร์เซนอลปีนี้ก็ต้องบอกว่าทุกตำแหน่งเนี่ยเล่นดีกันแทบทุกคนเลยเว้ย ผมก็เลยมองว่ามิเกลอาร์เตต้าเนี่ยได้รางวัลนี้ก็สมเหตุสมผลอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่ง plan ต่อไปของอาร์เซนอลเนี่ยก็จะเป็นการกลับไปรวมทีมกันในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับเพื่อเตรียมออกทัวร์แข่งขันพรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกานะครับโดยที่จะได้ดวลกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลด้วยนะครับผมไปต่อกับข่าวต่อไปนะครับก็ยังอยู่ในเรื่องของวงการฟุตบอลฮะสำหรับเรื่องราวของจูดเบลลิงแฮมครับกองกลางตัวแบกของเรอัลมาดริดออกมาเปิดเผยว่าได้รับข้อความบางอย่างจากจอมปีกขวาผ่านตลอดแห่งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจดอนซานโชนะฮะก่อนที่ทั้งสองคนนี้นะครับจะได้เจอกันในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผม โดยจูดเนี่ยได้เปิดเผยว่าตนเนี่ยไม่ได้ติดต่อกับเจดอนซานโชเลยตั้งแต่ที่เรอัลมาดริดสามารถปราบเซียนเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกทะลุมารอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้นะครับจนกระทั่งได้รับข้อความบางอย่างจากเพื่อนร่วมทีมชาติวัยรุ่นอังกฤษ Together เจดอนซานโชในช่วงที่ผ่านมานะฮะโดยที่ทั้งสองคนนี้เนี่ยเคยค้าแข้งร่วมสโมสรเดียวกันในสีเสื้อโบรุสเซียดอร์ทมุนด์1ฤดูกาลนะและสามารถช่วยกันพาทีมคว้าถ้วยเดฟเวโพคาในปีนั้นได้สำเร็จด้วยนะครับ ก่อนที่ซานโชเนี่ยจะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี 2021 นั่นเองนะฮะ จากการให้สัมภาษณ์บนสื่อออนไลน์ของสโมสรเรอัลมาดริดนะครับเบลลิงแฮมเนี่ยก็ได้บอกว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้คุยอะไรกับเขาเลยในช่วงสัปดาห์นี้ และหลังจากที่ทีมของเราทั้งสองคนได้ผ่านเข้ามารอบชิงทั้งคู่ ผมก็ได้รับข้อความจากซานโชผมเลยได้คุยกับเขาพูดแค่ว่าเราจะได้เจอกันแล้วนะเพื่อนอะไรทำนองนี้ คือแจดอนเขาเป็นคนที่คอย take care การปรับตัวในประเทศเยอรมัน ตอนที่ผมเพิ่งไปถึงดอร์ทมุนด์เขาเป็นคนที่ดีมากช่วยเหลือผมตลอดเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของจูดเบลลิงแฮมนะฮะ ซึ่งถ้าดูจากข่าวนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ถึงความสนิทสนมกันระหว่างจูดเบลลิงแฮมแล้วก็เจดอนซานโชนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีเพียงคนเดียวนะที่จะชนะในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปีนี้นะครับ ระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับปะทะกับเรอัลมาดริดมาร่วมลุ้นพร้อมกันในวันที่ 2 มิถุนายนเวลาตี 2บ้านเรานะครับเหมือนเวลาแข่งเนี่ยมันจะเป็นวันที่ 1อ่ะเพราะว่าถ้านับจากเวลาที่เขาแข่งอ่ะเวลาบ้านเขาจะช้ากว่าบ้านเรานะบ้านเราก็ตี 2เลยนะครับค่อนข้างดึกเลยนะเอาละครับผมแล้วก็ข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับเป็นวงการฟุตบอลรวดเลยนะครับผมก็ถือเป็นข่าวใหญ่เลยครับที่ปารีสนะครับยังค้างจ่ายเงินเอ็มบัปเป้80 ล้านยูโรนะครับใกล้หมดสัญญาเตรียมซบมาดริดนะครับผมหลังจากที่คีเลียนเอ็มบัปเป้ครับได้ลงเล่นแมตช์สุดท้ายกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าตัวเนี่ยก็ยืนยันที่จะออกจากทีมในฐานะนักเตะไร้สังกัดหลังหมดสัญญากับปารีสในวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะฮะแต่ทว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยยังคงเผชิญปัญหากับการค้างจ่ายเงินก้อนยักษ์ก่อนการจากไปของเอ็มบัปเป้นะครับที่มีมูลค่าราว 80 ล้านยูโรเลยนะฮะหรือว่าตีเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ 3,200 ล้านบาทเลยครับโอ้โหโดยเป็นเงินเดือนของเขาตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับแล้วก็อีกก้อนเนี่ยเป็นเงินโบนัสตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะทางด้านปารีสแล้วก็ทนายความของเอ็มบัปเป้เนี่ยก็ยังอยู่ในระหว่างการเจรจาหาข้อยุติเรื่องดังกล่าวนะครับผมเพื่อให้เอ็มบัปเป้เนี่ยสามารถเข้าไปเป็นหนึ่งในนักเตะของเรอัลมาดริดได้นะฮะโดยเอ็มบัปเป้เนี่ยก็ถูกบอกให้ทิ้งเงินก้อนนี้ไปเลยนะฮะเพราะว่าเรอัลมาดริดเนี่ยจะไม่มีทางเสียเงินสักบาทให้กับปารีสและปารีสเนี่ยก็หวังว่าให้เอ็มบัปเป้ลืมเรื่องเงินโบนัสนี้ไปนะคือมันจะได้ไม่มีปัญหาติดพันกับเอ็มบัปเป้อะเอ็มบัปเป้ก็จะไม่ต้องมาติดเรื่องของคดีความอะไรเงี้ยทำให้ย้ายไม่ได้นะครับฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะเป็นโจทย์ของเอ็มบัปเป้นะที่ต้องตัดสินใจว่าจะทิ้งเรื่องเงินนี้หรือเปล่านะครับเพื่อที่จะเป็นไฟเขียวให้เขาเนี่ยสามารถไปหาเรอัลมาดริดได้แบบไม่มีข้อกังขาอะไรนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสื่อของต่างประเทศนะครับก็คาดกันว่าคีเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยใกล้จะบรรลุข้อตกลงการย้ายไปเรอัลมาดริดเร็วๆนี้แล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะมีประกาศอย่างเป็นทางการหลังเรอัลมาดริดเนี่ยลงแข่ง ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศนะครับผม โดยสถิติของเอ็มบัปเป้ในสีเสื้อปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยลงเล่นไป 352 นัดนะครับซัดไป 256 ประตูกับอีก 96 แอสซิสต์เป็นผู้มีส่วนร่วมกับการทำประตูมากที่สุดในรอบศตวรรษนำหน้าเอดินสันคาวานี่ที่ 236 ครั้งนะครับที่มีส่วนในการทำประตูนะแล้วก็ซลาตันอิบราฮิโมวิชที่ 210 ครั้งนะครับผม ก็ต้องบอกว่าเป็นสถิติที่ไร้เทียมทานจริงๆนะครับของคีเลียนเอ็มบัปเป้นะ และผมก็ว่าน่าจะใกล้ความจริงเข้าไปทุกทีแล้วนะครับที่เราจะได้เห็นเอ็มบัปเป้เนี่ยเปลี่ยนจากเสื้อสีน้ำเงินเป็นเสื้อสีขาวนะครับ โอเคครับผมสำหรับข่าวกีฬาวันนี้เนี่ยก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ 3 ข่าวเน้นๆนะครับเดี๋ยววันต่อไปเนี่ยเราก็จะมาดูกันอีกนะครับว่าจะมีข่าวไหนน่าสนใจบ้างครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ